ก็สวัสดีแฟนเพจบ้านสวนธนาคารดินทุกคนนี่พร้อมแล้วสำหรับไผ่ตงลืมแล้ง100กิ่งของเราเนาะวันนี้ ชุดนี้คือก็มันก็เป็นชุด5กิ่ง10กิ่ง20กิ่งอะไรทุกคนก็จัดส่งออก รอบวันนี้เนาะเดี๋ยวเราก็จะไปจัดกองอีกทีนึงเนาะจัดกอง ดูคะก็คือคะไซส์ตามที่เราแจ้งไปในคลิปที่แล้วนะทุกคนนะ ไม่ต้องวงมาว่าจะเอากิ่งไหนไม่ได้ให้เลือกเนาะเราคะไซส์เป็นชุดไป1กิ่งเท่ากับ1ต้นเท่ากับ1กอนะ ปลูกแล้วดูแลดีอยากได้ลำใหญ่ๆเท่าแขนเท่าขาก็ไปใส่ปุ๋ยรดน้ำเด้อ มันไม่ได้โตจากขนาดกิ่งมันโตจากการดูแลของคนปลูกนะย้ำกันอีกทีเด้อถ้าปลูกแล้วฝากเทวดาดูแลปุ๋ยไม่ใส่เอาลำเท่าขาเอากิ่งเท่าขาไปก็เท่านั้นแหละนะ1ต้น1กิ่งเท่ากับ1ต้นเท่ากับ1กอย้ำอีกที1กิ่งเนี่ยปลูกปุ๊บแตกออกมาเป็นกอใหญ่เท่าที่เห็นเลย กอใหญ่ไปเรื่อยๆไงมันอายุอยู่ที่อายุด้วย ส่วนข้อมูลการปลูกการดูแลก็สอบถามเพิ่มเติมได้ทุกคนเดี๋ยวเรา สงสัยเรื่องอะไรก็สอบถามมาเดี๋ยวเราจะลงคลิปอธิบายให้ได้มากที่สุดนะก็เพราะว่าเข้ามาติดตามผู้ติดตามก็ใหม่เข้ามาเรื่อยๆเนาะก็ยังแบบใครที่ยังไม่รู้ก็จะถามเข้ามาเราก็จะลงคลิปวนเป็นรอบเนาะประมาณปีละครั้งสองครั้งอะไรอย่างนี้ต่อหนึ่งหัวข้อนะใครสนใจก็สอบถามสั่งซื้อเข้ามาได้ทุกคนถามราคามาเดี๋ยวจะวางให้แต่ละคนเลย ว่าถึงเราวางไว้ข้างบนเดี๋ยวก็ ไม่ได้กดอ่านกันอยู่ดีนะฉะนั้นคือก็สอบถามเข้ามา แล้วเราก็จะวางราคาให้รายตัวเลย ประมาณนั้นโอเคก็เดี๋ยว ฝนจะตกก็ขออนุญาตเอาไปเรียงจัดกองเพื่อที่จะแพ็คของออกไปส่งวันนี้เนาะ